สำหรับ วันนี้นะครับ เจอกับเบิร์ดเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำครับ LS 125 ตัวดีครับ มาทำการรีวิวให้ทุกท่านดูนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวดีนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ชุดทรงชุดสีพอได้นะฮะ เจ้าของเก่าน่าจะโป๊มานะครับ น่าจะมีแผลตรงนี้หน่อยนะครับ ไอ้น็อตนี่ไม่สวยเลยฮะสนิมนะครับ ข้างบนนะครับ มีประกับเมมโบใช่ป่ะ อ่านว่าเมมโบนะ <laughs> แล้วก็ปั๊มนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษนะครับขออภัยด้วยนะครับล้อยุค 90 นะครับซี่ลวดสีเงินนะครับ ถ้าพี่ๆอยู่ทัน 90 แน่นอนนะครับ เสื้อเป็นเสื้อ K-Back E1 นะครับน่าจะเป็นเสื้อตัวเก่านะฮะเป็นเสื้อสีดำคาบูเดิมนะครับคาบูเดิมนะครับ กองเปลือยนะครับหม้อแบตนะครับโครงนะครับ นี่ฮะมีสนิมนิดนึงนะครับ เกียร์โยงนะครับ ท่อผ่านะครับตะกี้เห็นแล้ว ได้ยินเสียงอยู่แวบๆนะฮะ นะครับ โยงยางใช้ได้นะครับ ป้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ภาษีขาด ธันวา64นะครับคราวนี้ภาษีไม่ขาดนะฮะ ไม่ขาด ถังวัตถุลุปมาน้ำสำรองเหมือนเดิมอยู่ครบเลยนะครับ อยู่ครบเลยนะครับบงเบาะ นะครับ เกียร์โยงนะครับ ขาเตะเป็นมีเนียมนะฮะ นะครับกระบงขบูเดิมอย่างที่แจ้งไว้ตะกี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูการขับขี่นะฮะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะหมีเหมือนเดิมนะฮะรบกวนหมีมาอีกแล้วนะฮะ ก็ วันนี้น่าจะ10คันได้ฮะวันนี้หมีจะคนเดียวเลยนะฮะ โอ้โหเสียงเป็นไงครับ เสียงเพราะมากนะครับ อันนี้ถ้าไปเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับผมว่าสวยเลยฮะ มีกองไฟเลี้ยวหน่อยครับ มีกองไฟเลี้ยวหน่อย อ่ะ ติดนะครับไฟเลี้ยวติด อีกข้างนึงก็ติดนะฮะตะกี้ผมยังเปิดอยู่นะครับ มาเลยนะครับ นี่ท้ายมันกระดกกระดกหน่อยนะครับ เสียงตรงเสียงท่อนะฮะผ่ามาแล้ว ดังฮะดังบอกเลยนะว่าดังฮะแล้วตะกี้ได้ยินเสียงก็ว่าผมว่ามันดังนะครับ มือผมอาจจะไม่นิ่งนะครับ เนื่องจากผมขับรถมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เคยมี FC ติมาครับ ต้องขออภัยนะครับ มันอย่างว่าแหละครับ มันคนเดียวนะครับ อันนี้ได้น้องๆมาช่วยทำการรีวิวให้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ ถ้าออกมาคนเดียวตายเลยครับ ผมว่ามันทำอะไรไม่ได้ฮะเนี่ย มีนะพี่เคเลย ยังไงครับถูกใจสายซิ่งไหมครับ นะครับ เหมือนเดิมครับหน้าร้านพี่เคนะครับ นี่เห็นไหมครับ พอเราเอารถ LS ออกมาก็จะเอาไอ้นี่ออกมาประลองกับเรา <laughs> อันนี้มีนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็อันนี้เป็นรุ่นพี่ผมเองนะครับก็ทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะฮะ มาได้นะครับโอเคครับสำหรับคันนี้ก็ดีครับเครื่องดีนะครับ ดีใช้ได้เลยฮะ อย่างที่บอกตะกี้ฮะท่อผ่ามาแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ท่านใดที่ชื่นชอบครับติดต่อเบิร์ดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ